อย่าเก็บ
ถ่ายในกล้องแม่กันเลยนะ
เออถ่ายซ้อนกล้องเลย
ถ่ายซ้อนกล้องมาถ่ายภาพนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าอยากได้อันนั้นก็ได้ค่ะ
เอาเอาตัวนี้เลย
กล้องซ้อนกล้อง กองซ้อนกองนะคะ
กองซ้อนกอง
เอาเมื่อกี้มันคือยาอะไรนะพี่
มันเป็นสเปรย์ทำให้จิตใจดีขึ้นนะคะ ค่ะ
ดีขึ้นตรงไหน
อย่าตีง
ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยพี่
เออมึงก็ทำใจนะ
มันไม่เย็นเหรอคะ
มัน
มันเย็นไหมคะ
มันเย็นอยู่ค่ะแต่มันไม่ได้เย็นตรงเล็บขบ
เจ้าของก็ทำใจเลย
อืมทำมาตั้งสองปีแล้วที่ไม่ออกก็
ประชดเก่งเนาะ
มันบวมขนาดนี้ดูสิคะ
สองปี สองปี สองปียังทนได้เนาะ
ข้างนี้แน่นไหมคะ
ค่ะ นิดนิดนึง
ถึงนี่ไหม ถึงนี่ไหม
ไม่ค่ะตรงตรงปลายปลายตรงใช่ใช่ค่ะใช่
ถึงตรงนี้เฉยๆใช่ไหมคะ หันมาค่ะ ช่างนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเก่งนะคะ เจ็บไหมคะ
นิดนึงค่ะ
เจ็บแล้วบอกได้นะคะ
เออ
เออเออ
โอ้ยขนาดนิดเดียวนะเนี่ย
ไหวไหม
ถ้าฝั่งนู้นจะขนาดไหน
มาดูคักๆก่อนว่าสัน
ก็ฝังลงลึกอยู่นะคะเนี่ย
ค่ะ
สองปีที่รอคอยว่าสัน
โพสเฟซบุ๊กอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโพสให้ว่า
แฮชแท็กวันนี้ที่รอคอย
เออ ขนาดแค่นิดเดียวเนี่ยแล้วเราดูฝั่งนู้นจะเจ็บไหม
บ่บ่เจ็บดอกบ่เอาสองปีนะ
เพื่อนไม่เจ็บ คนตัดไม่รู้ อ่ะ ช่างให้หมอนค่ะ เอาไว้นอนฝัน
เออรับรับรับแล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บหรอก
ขอดูหน่อยนะว่ามันถึงไหนแล้ว
เออ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
โอ้เจ็บจริงๆพี่
ไหวไหมเนาะ
อดเอา
ปวดอ่ะ
เอาออกแล้วก็สำบายดอกมั้ง เออ
ลึกถึงนี้เลย
ถึงเขาถึงกกเล็บเลย
ช่างขอสองแก๊ป เนาะ
จะเป็นเงา
<laughs>
ตัดเขียวไว้
พร้อมแล้วบอกก็ได้ค่ะ
เอาเลยค่ะเอาทีเดียวเลย
เอาเลยนะคะ
เอาที่เดียวเลยนี่ใจง่ายบ่
อืม
สั่งขอสอง
เออ
ยังไม่ทันได้แก๊ปเลยค่ะ
เออ
หนึ่งแก้ว
โอ้ยเจ็บพี่ลีเออ
เมื่อเมื่อกี้คือว่าเอาที่เดียวเลย
แก้วหนึ่งอะเอาเดียวเดียวเลย
โอ้ยเจ็บพี่ลีไม่ได้ว่าเรียน
ยังไม่ทันยังไม่ทันจะได้เอาสักทีเลยวางลงเฉยๆ
ป้าเจ็บมาจับหัวใจค่ะแล้วโอ้ยเจ็บพี่ลีอ้าว
เออ
วัดอ้วน
อืม
เจ็บแต่จบลูก
โอ้ย
จบกับมันแน่นอน
แล้วตอนตอนใส่รองเท้าธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ ดุกดิก ตอนใส่รองเท้าธรรมดาค่ะ มันไม่เจ็บเหรอคะ
หนูใส่ผ้าใบทุกวันค่ะ
ใส่ผ้าใบทำงานทุกวัน
เก่งมาก
อ๋ออ้วนยางลึกเลย
โอ้ย
อ๋อออกได้ช่วงละเลยล่ะเอ๋วะ
ออกแล้วค่ะ
นั่น
อืมออกแล้วบอก
จ้า ออกแล้วจ้า
อ๋อ
อยากดู
อยากดู
พบหน้าลูกนิดนึงนะคะ
<laughs> ผู้หญิงผู้ชาย
น่าจะเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ เจ็บไหม หายไหม
เช่าเช่าตรวจไป